สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับและแน่นอนครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันศุกร์นี้ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรวันนี้ครับผมคัดมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับก็จะมีศึกเอเชียนคัพอยู่ 1 คู่จะเป็นคิวของญี่ปุ่นจะเจอกับอิรักนะครับแอฟริกัน เนชั่นคัพ1คู่เซเนกัลจะเจอกับแคเมอรูนบุนเดสลีกาเยอรมัน1คู่จะเป็นไมนซ์ 05 รอเจอกับยูเนี่ยน เบอร์ลินลาลีกาสเปนครับวันนี้จะมีอลาเบสเจอกับกาดิชแล้วก็โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเป็นเบนฟิก้าจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบาวิสต้าซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเอเชียนคัพก็จะเป็นคู่ระหว่างอิรักนะครับวันนี้จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม Education City Stadium จะเตะกันในเวลา 6:30 นนะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับอิรักครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว1นัดชนะมา1เกมยิงได้3เสียไป1ประตูมีอยู่3คะแนนส่วนฝั่งญี่ปุ่นรั้งอันดับที่1นำจ่าฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว1นัดชนะไป1ยิงได้4เสียไป2ประตูมีอยู่3คะแนนเท่ากันนะครับเป็นญี่ปุ่นนะลูกได้เสียดีกว่าฝั่งอิรักนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบเกมที่เจอกันอิรักไม่เคยเอาชนะญี่ปุ่นได้เลยนะครับเสมอกันไป1นัดในเกมล่าสุดก่อนที่ญี่ปุ่นนะฮะจะเอาชนะอิรักได้ทั้งหมด4เกมนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอิรักเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิรักเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ด้วยสกอร์3-1ผลประกอบการของอิรักในรอบ4เกมอิรักพาทำเงินไปที่3เกมยกไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 75% ส่วนฝั่งญี่ปุ่นครับฟอร์ม5นัดหลังสุดญี่ปุ่นในรอบ5เกมชนะมา5เกมรวดเลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ญี่ปุ่นเอาชนะเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์4-2 ผลประกอบการของญี่ปุ่นในรอบ4เกมญี่ปุ่นพาทำเงินไป2เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เป็นญี่ปุ่นนะบางสำนักต่อที่ราคาลูกครึ่งแล้วก็บางสำนักเป็นญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ก่อนที่หลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่ญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ราคาน้ำตอนนี้ก็ราคายังอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ถ้าเราไปลองฝั่งอิรักราคาน้ำเจอที่ 1.84 ถ้าเราไปต่อฝั่งญี่ปุ่นนะฮะราคาน้ำเจอที่ 1.99 ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่เกมแรกเก็บ3แต้มมาได้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะแต่ถ้าเรามาดูส่องฟอร์มกันจริงๆครับต้องยอมรับเลยว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้าขั้นทีมระดับโลกไปแล้วถึงแม้ว่าเกมที่แล้วญี่ปุ่นจะชนะแบบไม่กินราคาที่ญี่ปุ่นเอาชนะเวียดนามไป 4-2 แต่อย่างที่บอกครับด้วยเกมแรกในการเล่นรายการนี้ก็เป็นเกมที่ยากเสมอฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ญี่ปุ่นน่าจะจับที่จับทางน่าจะจูนเครื่องติดแล้วส่วนฝั่งอิรักก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งในเอเชียนะครับแต่ถ้าเทียบกันในแง่ของมาตรฐานเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าญี่ปุ่นดูเหนือกว่าฝั่งอิรักเยอะญี่ปุ่นครับก็เป็นทีมที่เล่นด้วยพละกำลังเล่นด้วยระบบจริงๆนะเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่าวันนี้เทียบกันแล้วเนี่ยอิรักน่าจะรอดยากนะครับโดยที่ key man ของญี่ปุ่นก็ยังคงจะเป็นอาเซอุอิดะและทาคุมิมินามิโนะน่าจะมีชื่อลงเล่นสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้นะครับฉันครับเมื่อมองจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาเป็นญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ราคาก็ดูเหมือนว่าจะแรงแต่ถ้าดูถึงมาตรฐานผมมองว่าวันนี้ ราคาไม่แรงนะครับก็เกมนี้ผมก็ยังขอเลือกเชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นผมว่าวันนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นอย่างน้อยๆเราจะได้กินครึ่งหรือไปรอลุ้นกินเต็มนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แดนซามูไรทีมชาติญี่ปุ่นไปรอลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับข้ามมากันที่ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับก็จะเป็นกลุ่ม C นัดที่ 2 จะเป็นคู่ระหว่างเซเนกัลจะทำบิ๊กแมตช์เจอกับแคเมอรูนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ชาวโคนันบันนี่จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยนะครับเซเนกัลครับอยู่อันดับที่1นำจากฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว1นัดชนะไป1เกมยิงได้3ยังไม่เสียประตูมีอยู่3คะแนนส่วนฝั่งแคเมอรูนอยู่อันดับที่2แข่งไปแล้ว1นัดเสมอไป1เกมยิงได้1เสียไป1ประตูมีอยู่1คะแนนนะครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการเซเนกัลเก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอกัน2นัดแล้วก็เป็นฝั่งแคเมอรูนเก็บชัยชนะไปได้1นัดและฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซเนกัลเก็บชัยชนะไปได้4แล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่ในรอบ5เกมหลังสุดนี้เซเนกัลไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซเนกัลนะครับเอาชนะแกมเบียไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของเซเนกัลในรอบ5เกมเซเนกัลพาดำเนินไปที่3เกมลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งแคเมอรูนฟอร์ม5นัดหลังสุดแคเมอรูนชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แคเมอรูนนะครับเสมอกับกีนิวไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของแคเมอรูนนับเพียงแค่4เกมแคเมอรูนพาดำเนินไปที่1เกมลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไร 25% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเซเนกัลต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เซเนกัลต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเซเนกัลราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.97 ถ้าเราไปลองฝั่งแคเมอรูนราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานในนัดแรกก็ถือว่าแตกต่างกันนะเซเนกัลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่เสมอถ้าเทียบกันในระดับทวีปแอฟริกาเนี่ยเซเนกัลก็ไม่เป็นรองใครเซเนกัลเก็บมา3แต้มจากเกมแรกส่วนฝั่งแคเมอรูนครับเก็บได้เพียง1คะแนนจากการไปเสมอกับกีนิวมานะครับซึ่ง head to head นั่นก็เป็นเซเนกัลทำผลงานได้ดีกว่านะโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นเซเนกัลเอาชนะแคเมอรูนไปได้ด้วยสกอร์1-0 ส่วนฟอร์มการเล่นครับแน่นอนครับจากภาพรวมเนี่ยเซเนกัลยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่มาตรฐานสูงในทวีปแอฟริกานะครับเซเนกัลก็เก็บชัยชนะได้ถึง4เกมเลยทีเดียวส่วนฝั่งแคเมอรูนครับเก็บชัยชนะได้เกมเดียวนะต้องย้อนไปไกลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเลยนะครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นของทั้ง2ทีมจะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ FIFA Ranking เซเนกัลอยู่อันดับที่ 20 แคเมอรูนครับอยู่อันดับที่ 16 ก็ FIFA Ranking ก็ต่างกันพอสมควรนะและมาตรฐานของทั้ง2ทีมณชั่วโมงนี้ก็แตกต่างกันเยอะเลยนะครับด้วยความที่เซเนกัลมี key man ในเกมรุกอย่างซาดิโอมาเน่เป็นตัวปั่นป่วนในเกมรุกผมมองว่าเกมนี้ก็ยังคงเป็นเซเนกัลจะเก็บ3แต้มไปได้ด้วยเกมผมมองว่าวันนี้แคเมอรูนจำเป็นที่ต้องเปิดเกมรุกบุกใส่เซเนกัลนะครับเนื่องจากแคเมอรูนนะก็ต้องการคะแนนต้องการแต้มในเกมนี้ส่วนเซเนกัลก็ผมมองว่าน่าจะเล่นรับหรือว่าน่าจะเล่นแผนปกติหรือว่าอาจจะเป็นแผนสวนกลับเนื่องจากเซเนกัลเองก็ไม่มีความจำเป็นต้องบุมบามอะไรมากแล้วก็เซเนกัลเป็นอีกหนึ่งทีมที่เกมรุกค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องซึ่งจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาเป็นเซเนกัลต่อที่ราคาครึ่งลูกอย่างที่บอกครับมาตรฐานของเซเนกัลดูดีกว่าเยอะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมแกร่งอย่างเซเนกัลคาดว่าวันนี้เซเนกัลจะเก็บ3แต้มไปได้อย่างไม่ยากฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ข้ามไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างไมนซ์ 05 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเมวาอารีนาจะเตะกันในเวลาตี 2:30เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับไมนซ์ครับอยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 17 นัดชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 14 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 11 คะแนน ส่วนฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินครับอยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 16 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 17 เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 14 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการในรอบ5เกมที่เจอกันเนี่ยไมนซ์ครับไม่เคยเอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินได้เลยครับเสมอไป 1 นัดแล้วก็เป็นฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินเอาชนะไปได้ 4 นัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการไมนซ์ครับเก็บชัยชนะไป1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไมนซ์เปิดบ้านเสมอกับวบวกไปด้วยสกอร์1-1ผลประกอบการของไมนซ์ในรอบ 4 เกมไมนซ์พาทำเงินไป2เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% ส่วนฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินฟอร์ม 5 นัดหลังสุดยูเนี่ยนเบอร์ลินชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับเสมอกับไฟบวกไปด้วยสกอร์0-0ผลประกอบการของยูเนี่ยนเบอร์ลินในรอบ5เกมยูเนี่ยนเบอร์ลินพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็เปิดไว้ที่เจ้าบ้านอย่างไมนซ์ต่อที่ราคาปอนะครับก็ราคาค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องนะครับราคาน้ำก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับถ้าเรามองจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เนี่ยเป็นฝั่งไมนซ์เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอผมมองว่าด้วยทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกันแล้วก็เป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินดูดีกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากผลงานที่ผ่านมานะครับไมนซ์นะครับเก็บชัยชนะได้เกมเดียวนะจาก 17 เกมในลีกนะครับแล้วก็มีเสมอไปถึง 8 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 เกมเกมรับของไมนซ์ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ ส่วนฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินก็ผลงานดูดีกว่าไมนซ์เล็กน้อยยูเนี่ยนเบอร์ลินมีอยู่ 14 แต้มนะครับจากการลงเล่นไป 16 นัด และที่แตกต่างกันพอสมควรก็จะเป็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยช่วงแรกนะครับไมนซ์ครับก็เป็นทีมจอมเสมออีก 1 ทีมเลยนะครับส่วนฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินครับก่อนหน้านี้ผลงานก็ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเป็น 3 เกมหลังสุดยูเนี่ยนเบอร์ลินไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็มีชนะไป 2 เกม เป็นการเอาชนะโคโลนกับเอาชนะอาร์มาเนียบิเลเฟลแต่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็เป็น head to head เนี่ยทั้ง 2 ทีมถือว่าเป็นฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะไมนซ์ไม่เคยเอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินได้เลยนะครับจาก 5 เกมหลังสุดเป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกม แล้วก็เป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินทำเงินจากไมนซ์ได้ถึง 5 เกมรวดเลยนะครับถ้าย้อนไปเกมที่ไมนซ์เอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินได้ในเกมล่าสุดก็เป็นปี 2021 เดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยไมนซ์เอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินได้1-0 ก่อนที่ 5 เกมหลังสุดไมนซ์จะไม่เคยเอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินได้เลยฉันครับจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้ผมมองว่าด้วยทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกันไมนซ์เองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากนักเช่นเดียวกับยูเนี่ยนเบอร์ลินที่ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างจากราคาที่เปิดมาเป็นไมนซ์ต่อที่ราคาปอผมมองว่าเกมนี้ทั้ง 2 ทีมก็มีโอกาสสูงมากที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอถ้าผลไปออกที่หน้าเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างยูเนี่ยนเบอร์ลินคาดว่าวันนี้ยูเนี่ยนเบอร์ลินมีดีพอที่จะบุกมาแบ่ง1แต้มออกไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่4นะครับข้ามไปกันที่ศึกลาลีก้าสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างอาราเบสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิชนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดเมนดิโซโลซาจะเตะกันในเวลาที่3ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอาราเบสอยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว20นัดชนะ5เสมอ5แพ้ไป10เกมยิงได้18เสียไป27ประตูมีอยู่20คะแนนส่วนฝั่งกาดิชครับอยู่อันดับที่18แข่งไปแล้ว20นัดชนะ2เสมอ9แพ้ไป9เกมยิงได้15เสียไป30ประตูมีอยู่15คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาราเบสเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นกาดิชครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการอาราเบสเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาราเบสครับไปแพ้กับบิลเบาไปด้วยสกอร์2-0ผลประกอบการของอาราเบสในรอบ5เกมอาราเบสพาดำเนินไป3เกมพาลุไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งกาดิชฟอร์ม5นัดหลังสุดในรอบเกมกาดิชไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาดิชนะครับแพ้กับบาเลนเซียไปด้วยสกอร์4-1ผลประกอบการของกาดิชในรอบ5เกมกาดิชพาดำเนินไปที่2เกมลบไป2เกมยก1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งอาราเบสต่อที่ราคาครึ่งควบลูกบางสำนักก็เป็นอาราเบสต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคานะตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่อาราเบสต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอาราเบสราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.06 ถ้าเราไปลองฝั่งกาดิชราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็แตกต่างกันพอสมควรอาราเบสอยู่อันดับที่13มีอยู่20คะแนนนะมีคะแนนมากกว่ากาดิชอยู่ที่5คะแนนด้วยกันส่วน head to head นะเป็นกาดิชทำผลงานได้ดีกว่าซึ่ง5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับกาดิชสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง3เกมเลยทีเดียวโดยที่เกมล่าสุดเจอกันก็เป็นเกมที่กาดิชเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไปด้วยสกอร์1-0 เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยอาราเบสดูดีกว่าพอสมควรเลยเนื่องจากอาราเบสครับมีการเก็บชัยชนะได้บ้างส่วนฝั่งกาดิชครับไม่เคยเอาชนะใครได้เลยจาก5เกมหลังสุดถ้าย้อนไปไกลถึงเกมล่าสุดที่กาดิชเก็บชัยชนะหรือว่าเก็บ3แต้มได้ก็เป็นเกมกระชับมิตรด้วยนะก็ต้องย้อนไปไกลถึงเดือนพฤศจิกายนไปที่แล้วเลยนะครับฉันครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาเป็นอาราเบสต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาดูเหมือนว่าจะแรงแต่ผมว่าราคานี้ไม่แรงสำหรับเกมนี้เลยนะเนื่องจากฝั่งกาดิชผลงานณชั่วโมงนี้ย่ำแย่สุด2เกมหลังสุดของกาดิชก็เสียไปถึง6ลูกเกมรับค่อนข้างจะยุ่ยเลยทีเดียวสำหรับทีมเยือนนะครับเกมนี้ผมมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสมีโอกาสเก็บ3แต้มในบ้านเกมนี้ได้เนื่องจากเกมเยือนของกาดิชก็ยังคงเป็นจุดอ่อนอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาราเบสคาดว่าวันนี้อาราเบสจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะไปได้ถ้าเราเลือกเชียร์อาราเบสในวันนี้เราก็จะได้ลุ้น2อย่างนะครับไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่5นะครับปิดท้ายกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบาวิสต้านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิสบัวเอเบนฟิก้าจะเตะกันในเวลา 3:15 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับเบนฟิก้ารั้งอันดับที่2แข่งไปแล้ว17นัดชนะ13เสมอ3แพ้ไป1เกมยิงได้35เสียไป11ประตูมีอยู่42คะแนนส่วนฝั่งเบาวิสต้ารั้งอันดับที่9แข่งไปแล้ว17นัดชนะ5เสมอ5แพ้ไป7เกมยิงได้26เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 20 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบนฟิก้าเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งบาวิสต้าเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการในรอบเกมเบนฟิก้าเก็บชัยชนะมาได้ 5 เกมรวด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะลีโออัพมาได้ด้วยสกอร์ 4-1 ผลประกอบการของเบนฟิก้าในรอบ 5 เกมเบนฟิก้าพาเงินไป 4 เกมยกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80%ส่วนฝั่งเบาวิสต้าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเบาวิสต้าชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบาวิสต้านะครับเอาชนะเวซาร่าไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ผลประกอบการของเบาวิสต้าในรอบ 5 เกมเบาวิสต้าพาเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็แลกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นเบนฟิก้าต่อที่ราคา 2 ลูก ก่อนที่หลายๆสำนักราคาจะไหลไปตรงกันหน้าไหลไปที่เบนฟิก้าต่อที่ราคา 2 ลูกควบ ราคานะตอนนี้ราคาไหลมาที่เบนฟิก้าต่อที่ราคา 2 ลูกควบ ถ้าเราไปต่อฝั่งเบนฟิก้าราคาน้ำใจที่ 2.00 ถ้าเราไปลองฝั่งบาวิสต้าราคาน้ำใจที่ 1.90 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานในลีกก็ต่างกันอย่างลิบลับเลยนะเบนฟิก้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมระดับท็อปของลีกโปรตุเกสที่อยู่อันดับที่ 2 จากการลงเล่นไป 17 นัดเนี่ยมีอยู่ 42 คะแนน จาก 17 นัดนะครับเบนฟิก้าสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 13 เกม แล้วก็มีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว ส่วนบาวิสต้ารั้งอันดับที่ 9 มีอยู่ 20 แต้มจากการลงเล่นไป 17 นัดบาวิสต้าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะทรงๆ เทียบกันแล้วครับฝั่งเบนฟิก้าดูเหนือกว่าเยอะ Head to Head ครับก็เป็นเบนฟิก้าดูดีกว่าเล็กน้อย แต่ว่าเป็นเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นบาวิสต้าเอาชนะเบนฟิก้าไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับแต่ว่าที่แตกต่างกันอย่างลิบลับก็จะเป็นฟอร์มการเล่นนี่แหละฮะเบนฟิก้าก็เป็นอีกหนึ่งทีมระดับท็อปเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่โหดเอาเรื่อง จากรอบ 5 เกมหลังสุดเกมรุกของเบนฟิก้ายิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 17 ลูกเรียกได้ว่าเกมรุกโหดเอาเรื่องเลยนะครับเกมรับก็เสียประตูไปเพียงแค่ 4 ประตูจากการลงเล่นไป 5 นัดล่าสุดนี้นะครับส่วนฝั่งบาวิสต้าก็ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีมีเกมชนะไปเกมเดียวในเกมล่าสุดนอกนั้นเนี่ยก็เป็นเกมเสมอกับเกมแพ้ก็สลับกันไป ซึ่งถ้าเรามาดูราคาไหลนะครับจะเห็นได้ชัดว่าราคาไหลขึ้นอย่างชัดเจนทุกๆสำนักราคาไหลไปตรงกันหมดเลยด้วยราคาที่ไหลขึ้นแบบนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านเบนฟิก้าน่าสนใจมากกว่า ฉะนั้นจากภาพรวมและในราคาที่เปิดมาเป็นเบนฟิก้าต่อที่ราคา2ลูกควบเกมนี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งเบนฟิก้าน่าจะได้ลุ้นมากกว่า ถึงแม้ว่าราคาจะดูเหมือนแพงไปหน่อย แต่ทีมระดับเบนฟิก้าเจอกับบาวิสต้าในวันนี้เบนฟิก้าดูเหนือกว่าเยอะ มาตรฐานแตกต่างกันอย่างลิบลับ คู่นี้ผมมองว่ายืนพื้น 2 เม็ดเบนฟิก้าในบ้านมีนั่นนะครับคู่นี้ผมขอเลือกไปรอลุ้นเม็ดที่ 3 ของเบนฟิก้าไปรอลุ้นว่าเม็ดที่ 3 ของเบนฟิก้าจะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษ หรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับอิรักกับญี่ปุ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นญี่ปุ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ญี่ปุ่นคู่ที่2ครับเซเนกัลกับแคเมอรูนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแคเมอรูนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แคเมอรูนคู่ที่3ไมนซ์ 05กับยูเนี่ยน เบอร์ลินคู่นี้เรทเปิดมาเป็นไมนซ์ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ยูเนี่ยน เบอร์ลินคู่ที่4อลาเบสกับกาดิซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอลาเบสเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อลาเบสและคู่ที่5เบนฟิก้ากับเบาวิสต้าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบนฟิก้าต่อที่ราคา2ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบนฟิก้า และท้ายที่สุดนี้ผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ